โอ้ยตายแล้วเหนื่อยมากเลยเมืองไทยหนาวหนาวหนาวมากปุ้ยปุ้ยใช่
หนาวเหรอคะ เธอเนี่ยเหรอหนาว
ใช่ดูสิเพิ่งลงจากเครื่องเอ๊ะเขาขนอะไรกันกับเก้าอี้ฮะ
แล้วเธอขนอะไร
ขนมิง <laughs> หนาววันนี้เมืองไทยหนาวมาทำงานกับMadamPamกับเก้าอี้หัวล้านที่หายไปของอีปุ้ย เนี่ยมารับแขกมาขึ้นแขกขึ้นแขกขึ้นแขกรับงานบริการค่ะบริการทางความงามไปเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันดีกว่าไปไปไป
คนตามหา
และแล้วเราก็มาเจอลูกค้าพอมาถึงเจอลูกค้าปุ๊บก็ขึ้นเตียงเลยค่ะณขนาดนี้เราอยู่กับบนเตียง <laughs> ปกติเนี่ยห้องนี้ไม่ใช่ห้องหมาม้านะคะมาถ่ายบริการความสวยค่ะวันนี้ม้าจะให้เราท้าทายเป็นพิเศษด้วยการใช้แมสปิดหน้าครึ่งหนึ่งเพื่อที่ว่าให้เราแต่งหน้าปิดทีละครึ่ง <laughs> ให้แต่งทีละครึ่ง <laughs> เพื่อความปลอดภัยเราก็ใช้สเปรย์เดตตอลนะคะฉีดพ่นก่อนนะคะ ทำความสะอาดค่ะแล้วก็เครื่องสำอางของเราทุกครั้งเราพ่นตลอดนะคะเพื่อป้องกันนะคะม้ามีสำลีไหมคะ
ค่ะ มี <chuckles> ต้องดูข้างบน
ม้าเอาอุดรูจมูกไว้
อ๋อไล่
แล้วก็มัดม้าก็ถอดแมส
ไล่ค่ะยังต้องยิ่งขึ้นไปเอาซ้ำ
ล้อเล่นมา
อ้าวไม่มา กูอีก ไม่แกงม้าแล้วนะคะซึ่งตอนแรกกะว่าจะเอาสำลีอุดจมูกม้าไว้เพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีเสมหะหรือว่าไม่มี เราเคยมาแต่งม้าแล้วครั้งหนึ่งนานมากแต่งหน้าให้ตั้งแต่ลูกชายแต่งงานเนาะ
ค่ะค่ะ
ลูกชายแต่งงานลูกสาวคนสุดท้องเนี่ยแต่งหน้ารับปริญญา แล้วตอนนี้เนี่ยกำลังจะแต่งงานแล้ว
ค่ะ เป็นลูกสาว
ซึ่งน้องก็ไม่แต่งกับแพมเพราะอะไรแพง <laughs> เปิดบ้านมาตกใจอ้าวเจ๊คนเดิม <laughs> แล้วว่าแต่ปุ๊บตอนนั้นเรายังไม่เป็นMadamPamนะนี่ลูกค้าเก่านะคะเอามาหันหน้าโชว์นิดนึงค่ะ
ค่ะ <chuckles>
นะคะนี่คือเงาหน้าเดิมของม้านะคะเดี๋ยวเราจะคิดว่าม้าสวยเองนะคะ
ค่ะ
อ่ะม้าพร้อมให้หนูแต่งหน้าไหมคะ
ค่ะพร้อม
ม้าจะใส่แมสแต่งหน้าใช่ไหม
<chuckles> เกรงใจพี่
เกรงใจพี่นะคะเรียกกูพี่ตลอดเลยนะคะโอเคค่ะเพราะอะไรคะหน้าแก่ค่ะค่ะ
<chuckles> ตกไข้อะเปล่าคะ
ฮะ
ต้องตกไข้
โอ้ใช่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 ม้าลืมม้าเห็นแล้ว
<chuckles>
ม้าคะ
ค่ะ
ทำไมม้าแค่ 34.2 เองล่ะคะ
<chuckles> ไม่รู้เขาจะ
ม้าคะม้า สรุปเครื่องพังหรือว่าไงเอาใหม่เอาใหม่
เขาต้องเจาะใกล้
อ๋อ35แล้วเป็นคนปกติแล้วตอนแรกกูคิดว่าม้าแบบว่าม้า อุดจมูกแล้วม้าหายใจไม่ออก <laughs> อ๋อเหี้ยกูตายแล้วจริงๆแล้วใช่ไหมเนี่ยสรุปอีMadamPamตายไปแล้ว <laughs> ลงมาจากเครื่อง และเนี่ยคือการขอร้องจากเราบอกว่าม้าคะถอดแมสเถอะค่ะถึงยอมถอดให้กูแต่งหน้านะคะหลับตาค่ะม้าขา เราจะติดสติกเกอร์นะคะเพื่อที่ว่าให้ตาม้าเนี่ยเป็นสองชั้นลืมตาค่ะ หุยหนังตาเลิศขึ้นค่ะแต่งได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอนค่ะแต่ถ้าม้ามีเวลาเนี่ยม้าเก็บตังค์แล้วไปหาหมอก็ได้นะคะ
ค่ะ ไม่มีเจ้าไหนดีเหรอ
เราจะไม่บอกนะคะว่าเจ้าไหนดีให้คัดสรรเอาเองนะคะคือลองผิดลองถูกเอาเองค่ะ ลืมตาสุดๆสิคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ตาสองชั้นให้หม่าม้าเรียบร้อยแล้วหม่าม้าบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นโทนน้ำตาลใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจัดให้โทนน้ำตาลแล้วทำไมม้าเลื่อนงานเย็นน่ะ
อ๋อรัฐบาลเขาไม่ให้
รัฐบาลเขาไม่ให้จัด
ใช่ค่ะ
งั้นนะคะช่วงนี้เนี่ยเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ยจัดงานเช้าแล้วก็ให้นอนจับมือเฉยๆจนกว่าจะได้จัดงานแต่งเย็นนะคะ มาโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
จับมือเฉยๆนะ
ค่ะ
โอเคนะห้ามทำอะไรนะ
ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
นะคะ หรือว่าให้ทำมันก่อนได้
<chuckles>
หัวเราะอย่างเดียว <laughs> ซึ่งเจ้าสาวเนี่ยไปนอนที่โรงแรมและม้าก็ฉลาดไม่ให้แม่เจ้าบ่าวแต่งกับเราเดือสวยกว่า นะ ใช่ไหมมากันซีนนะจ๊ะมากันซีนนะจ๊ะอย่านะมีคอมเมนต์มาบอกว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่วัยเกษียณแล้วเนี่ยจะแต่งหน้าอย่างไรก่อนอื่นนะคะทาครีมบำรุงให้ฉ่ำหน้านะคะเหมือนวันนี้เนี่ยม้าก็ทามาเองเพราะว่าอะไรคะเราจะได้ไม่เปลืองม้าถามว่าลดราคาได้ไหมกูก็ไม่ลดแม่ทารองพื้นมาเองนะคะ ม้าคะถามอย่างหนึ่งค่ะไฝจะเก็บไว้หรือว่าจะเอาออกคะ
<chuckles>
ม้าไม่สนใจแล้วม้าจะหัวเราะอย่างเดียวม้าบอกให้กูมาเล่นตลกนะคะ สรุปม้าจะเก็บไว้หรือเอาออกคะเดี๋ยวหนูจะได้ถมค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะเอายังไงคะ
ถ้าเอาออกยิ่งดี
เอาออกได้ยิ่งดีใช่ไหมคะแต่ผัวจะจำไม่ได้นะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
<laughs> เอาแล้วเว้ยคราวนี้อีปุ้ยได้จ่ายค่าหนีบหูแม่แล้วเนี่ย <laughs> พระมหาเทวีเจ้าก็ทำไม่ได้นะ <laughs> อย่าแกล้งนะอีทิพย์ <laughs> นะคะเราใช้รองพื้นกับกดไปค่ะนะคะผิวม้าจริงๆเป็นผิวสีขาวนะคะแต่หัวเราะเพราะอะไรอ๋อเพิ่งกินยาดองไปเนี่ยหน้าแดงเลยนะคะม้า
ค่ะ
เราต้องสวยกว่าแม่เจ้าบ่าวปะ
อ๋อ อันนี้ดูที่สีมือพี่อะ
โอ้โหอีโคตรกดดันอันนี้ก็อยู่ที่ฝีมือพี่นะคะอันนี้แปลเป็นไทยให้ฟังอันนี้อยู่ที่ฝีมือพี่นะคะแต่ถ้าสวยกว่าได้ก็ดีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่สวยกว่าเนี่ย
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะแต่จำไว้นะมึง <laughs> มาบอกโอเคโอเคไม่เป็นไรแต่จำไว้นะมึง
<chuckles>
มาหัวเราะอย่าง
ไม่กล้าไม่กล้า
ไม่กล้านะคะเพราะอะไรคะอีปุ้ยหนีบผมกว่าหนีบหูนะคะจัดให้มาเขาหน่อยนะคะ หลังจากที่มี inbox มาเยอะมากและก็ใต้คอมเมนต์มาเยอะมากซึ่งกูทำไปแล้วก็ไม่ดูกันนะคะถามว่าวัยเกษียณจะต้องใช้อะไรยังไงนะคะใช้รองพื้นชนิดน้ำนะคะแนะนำว่าให้เป็นน้ำค่ะคอนซีลเลอร์ก็เป็นน้ำเช่นเดียวกันนะคะเพื่อลดรอยเหี่ยวย่นค่ะแล้วก็ทาบำรุงไปก่อนทุกครั้งนะคะเพื่อไม่ให้หน้าเหี่ยวนะคะและหลังจากนั้นค่ะทาไฮไลท์ค่ะทาไปให้ทั่วหน้าค่ะนะคะคอไม่ต้องทาค่ะเปลือง <laughs> ซึ่งวันนี้เนี่ยหมาม้าเนี่ย request ทรงผมเด็กมาก เด็กขนาดไหนไม่รู้แต่ที่รู้ถักเปียค่ะม้าบอกผมเยอะค่ะถักเปียค่ะขอเป็นสังกุงสูงสุดนะคะแล้วเราก็ใช้พับเกลี่ยไปค่ะเพราะอะไรที่เราบอกว่าใช้เครื่องสำอางที่เป็นน้ำๆนะคะเพราะว่าน่าจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ กดไปค่ะม้าคะพับนิ่มไหมคะ
ดิ้มค่ะ
นิ่มนะคะนี่คือเหตุผลที่เราใช้พับของอาจารย์ฟูเพราะนิ่มค่ะเพราะหน้าม้าเนี่ยบอบบางนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวไม่จ่ายอีกครึ่งที่เหลือ อ๋อลืมไปเขาจ่ายแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวมึงก็นอนจับมือไว้นะลูกอย่าทำอะไรนะจับมือเฉยๆให้นอนไว้นะคะเจ้าสาวห้ามแก้ผ้าให้เจ้าบ่าวเห็นเด็ดขาดต้องจนกว่าจะได้เลี้ยงงานเย็นนะคะประมาณปลายปีนะคะจัดไปเรื่อยๆนะคะแยกย้ายกันไปก่อนนะคะสาวๆอย่าเพิ่งใจร้อนค่ะวัยรุ่นอย่าใจร้อนค่ะแล้วถ้าเกิดว่าทำไปทำมาแล้วแอบได้กันแล้วพอเสร็จปุ๊บท้องก่อนงานเลี้ยงเย็นละม้าทำไงอะ <laughs> ม้าหมกกูหัวเราะเป็นอย่างเดียวเรียนแบบแม่หนูเรียนแบบแม่หนูไม่พูดอะไรเยอะ <laughs> ม้าคิดว่าไงคะ ม้าเงียบนะคะไม่ขอออกความคิดเห็นค่ะม้าบอกอย่าเสือกค่ะ <laughs> ม้าบอกอย่าเสือกค่ะแต่งหน้าไปค่ะจ้างมาแต่งหน้าค่ะไม่ให้เสือกค่ะ
ไม่ค่ะ
ฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่เสือกใช่ไหมคะอ๋อสนุกดีใช่ไหมคะสรุปไม่ได้หวังสวยนะคะหวังตลก
สนุกดีค่ะ
<laughs> เอาละค่ะและที่สำคัญนะคะสิ่งที่ทุกคนควรรู้คือเราจะใช้แป้งฝุ่นนะคะตบหลังรองพื้นเพราะว่าอะไรจะได้เซตใบหน้าให้สวยให้เป๊ะให้ปังนะคะม้าหน้าเล็กมากเลยอะไม่เปลืองเครื่องสำอางดีค่ะชอบจังเลยค่ะม้าขารอบที่แล้วเนี่ยสวยฉ่ำอลังเด้งเราจะจัดการให้ม้าเนี่ยเปลี่ยนลุคเลยค่ะถ้าสวยก็ชมMadamPamไม่สวยก็ด่าอีปุ้ยนะคะคนทำผมนะคะ
ค่ะ
<laughs> ยีให้ใหญ่เท่าของกูเลยนะผมเนี่ย
เบาได้เบา
เบาได้เบาเบาได้เบาอย่าสิเดี๋ยวลูกค้าเขาไม่คุ้ม ลูกค้าเขา request มาเลยบอกว่าใหญ่เท่า MadamPam หมายถึงหน้านะ
ม้า
อ๋อ ฮะ
มันจะเอาอย่างนั้นเหรอคะ
อะไร ค่ะขนตาต้องสะพรึงเท่าของ MadamPam ถ้าม้าบอกว่าให้เล็กกว่า MadamPam ไม่ได้เดี๋ยวไม่คุ้ม <laughs> ม้าบอกเอาแบบสวยหรือเอาแบบคุ้มคะ
เอาแบบสวยค่ะ
เอาแบบสวยนะคะม้าบอกว่าไม่ต้องคุ้มก็ได้ <laughs> แต่ขอสวยดีกว่านะคะอย่าแกงมา <laughs> นะคะเอาสาวๆทั้งหลายจำไว้นะคะทาแป้งนะคะเพื่อไม่ให้ย่อนนะคะ ปกตินะคะจะมีคนบอกว่าแพมมาโชคดีจังเลยได้คุณวิทย์เป็นผัวแต่วันนี้ม้าน่ารักมาก
ครับ มาพูด มาบอกว่าอะไรนะครับ
ม้าบอกว่าโชคด
บอกว่าพี่โชคีดี
ได้
ที่ได้แพมเป็นแฟน
ไร ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะมาม้าเนี่ยเป็นคนจีนใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ที่มาอยู่เมืองไทยที่หนีตามผู้ชายมาอยู่เมืองไทยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ <laughs>
อ๋อไม่ได้หนีตามใช่ไหมคะอ๋อผัวก็เป็นคนจีนเหมือนกัน
ใช่อ๋อไม่อะไอเฮีย
ไอเฮียเกิดที่นี่
ของอาใช่ค่ะ
น่ะเป็นไงล่ะกูบอกแล้วหนีตามผู้ชาย <laughs> มาอยู่เมืองไทยเพราะอะไรเพราะผู้ชาย แล้วพอเสร็จเข้าเรื่องม้าบอกว่าคุณวิทย์โชคดีนะได้แพมเป็นเมีย
ครับ
นี่คือครั้งแรกเลยค่ะม้าขาที่หนูได้ยินเพราะไม่มีใครบอกเลยค่ะว่าคุณวิทย์เป็นคนที่โชคดี <laughs> ส่วนใหญ่จะบอกว่าหนูโชคดี นะคะ
มาต้องเจอตอนเมียผมโมโหหิวก่อนครับ
อย่าสิอย่าสิอย่าแกล้งกันเองอย่าแกล้งกันเองนะคะม้าบอกว่าโชคดีโชคดีนะคะวันนี้เราใช้ Dior ค่ะ ในการแบบว่าเราดั้งให้ม้านี่คือโง่เฮงคนรวยนะคะ
จริงหรือเปล่า
แล้วใช่แล้วม้าบอกว่าไงรู้ปะม้าบอกว่าเนี่ยป้าเนี่ยแบบ60แล้วมีลูกแค่5คนทำไมม้าขยันทำจังเลยคะ <laughs> แล้วม้าบอกว่าไม่ต้องห่วงนะยังมีอีกหลายคนหมายถึงอะไรอ๋อก็ลูกก็จะแต่งงานอีกนะคะ
<laughs> ใช่
เนี่ยแล้วรวยไม่รวยไม่รู้นะดูตู้เซฟ เอาไว้ขังผัว <laughs> ไม่เอาใส่กล่องนะเอาขังผัวนะใหญ่โตมากนะคะตู้เซฟเนี่ยถามว่าทำไมขังผัว นะคะทุกคนต้องเข้าใจตรงกันนะคะอยากให้ผัวอยู่ติดบ้านต้องซื้อตู้เซฟไซส์นี้เท่านั้น <laughs> นะคะไว้ขังผัว
เดี๋ยว นึกว่ามีแต่ไอหีบเหล็ก
ฮะ อ๋อมีไอหีบเหล็กอันนี้ไงแม่หีบเหล็ก
มา
อาเจ้ตู้
มาตู้เซฟ
อาเจ้เซฟเหล็ก <laughs> เจเจเซฟเหล็กน่ะจัดไปน่ะเห็นปะล่ะใช่ไหมคะม้า ป้าอยู่ในนี้ใช่ไหมคะ <laughs> ขังผัวไว้ไง เลยเอาอยู่นะคะลูกห้าเพราะอะไรเพราะตู้นี้แหละ <laughs> เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราจะปัดสีแก้มนะคะโทนน้ำตาลอมผู้ชายให้กับม้านะคะเฉดนี้ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
<laughs>
สีน้ำตาลอมผู้ชายค่ะ
อ๋อ
อ๋อมาบอกกูยังไม่เข้าใจแป๊บหนึ่ง
งง ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจนะคะเป็นสีเฉด Limited Edition Limited Edition เลยนะคะเราปัดแก้มให้ม้านิดนึงนะคะม้าขาม้ามีเคล็ดลับครองรักกับผัวอย่างไรให้ลูกดอกขนาดนี้คะ ตู้เซฟใช่ไหม <laughs> ฮะ ม้าบอกหน่อยค่ะ
ไม่ค่ะ
ด่าผัวไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ด่าด้วยจริงเหรอ
ไอเฮียเป็นของดีค่ะ
อาเฮียเป็นคนดีอวดผัว ม้าอวดผัวนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะวันนี้เราแต่งหน้าให้กับเจ้าของสมาคมคนอวดผัวนะคะ <laughs> ท่านนายกสมาคมคนอวดผัวแห่งประเทศไทย <laughs> เขาดียังไงบ้างคะม้าขา
ไม่เที่ยวค่ะ
ไม่เที่ยวก็เที่ยวได้ที่ไหนละขังอยู่ในตู้ <laughs> ไม่เที่ยวทำงานอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำไงต่อคะ
<laughs>
คะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรต่อค่ะก็อยู่บ้าน
นั่งตาปิดๆนะคะ ม้าคะแล้วที่เขานั่งเก้าอี้หัวโล้นตรงนั้นน่ะเขานั่งกันน่ะธุรกิจเขาดีไหมคะ
เงียบ
เงียบ มารู้ดี <laughs> ทำไมมารู้ดีเดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวไปหาเก้าอี้หัวโล้นแล้วไปนั่งบ้างนะคะม้าบอกเงียบนะคะม้าจะรู้จักแถวสำเพ็งเป็นอย่างดีถูกไหมคะเราก็เลยถามมาม้าว่ามาม้าคะแถวสำเพ็งเนี่ยคนเยอะไหมคะม้าบอกว่าก็แถวนี้เนี่ยไม่มีหรอกโควิดอะแต่ว่าในกรุงเทพอะมี เอ๊ะงงในงงเป็นอย่างไรม้าคะมาคิดว่าเอกับปารีนาใครสวยกว่ากันคะ <laughs> คะ ตอบหนูหน่อยค่ะเอกับปารีนาใครสวยกว่ากันคะ
มาว่าไงคะ
ฮะมาไม่ตอบอะ
มาไม่รู้จัก
ไม่ต้อง
มาไม่ตอบอะ
มาไม่รู้จักหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อมาไม่รู้จัก
ของเดียวกันมันจะ
คนเดียวกัน
มันจะ
อ๋อค่ะ ห้ามเท่ากับไม่ได้ แต่ของเขาคือห้ามเท่ากับจัดได้ นะคะจริงๆอะม้าต้องจัดงานเย็นเพราะอะไรพี่เอปารีนาเขาบอกว่าห้ามเท่ากับจัดได้ขอความร่วมมือว่าห้ามเท่ากับจัดได้
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ พี่เอพูดอย่างนี้จริงๆนะคะใครก็ได้ค่ะช่วยเอาคลิปพี่เอแปะใต้ลิงก์เลย เราก็จะมาทาตาให้หม่าม้านะคะตอนนี้เนี่ยดูสิคะหน้าเล็กเท่าฝ่ามือเซียวเหล่งนึ่งชัดๆ <laughs> นางเอกมังกรหยกแล้วม้าถามว่านี่แพ้อะไรอ่ะเป็นอะไรเนี่ยอ๋อไม่ได้แพ้นะคะม้าสีกางเกงม้าตกใส่ <laughs> beauty blogger ก็ต้องลองของอ่ะแล้วทาตาสีโทนน้ำตาลส้มให้ม้านะคะตอนนี้ยังไม่เห็นชุดเลยม้าบอกจะไปเอาชุดไหมแต่พอถ้านึกในใจว่าถ้าม้าวิ่งไปเอาชุดอีกทีนึงกูว่าไม่ได้แต่งแล้วล่ะ <laughs> น่าจะหายไปอีกนาน
พอดีเช้า
พรุ่งนี้เช้านะคะก็เลยกะว่าแต่งให้เสร็จเอาให้สวยก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะค่อยปัดไปเบาๆนะคะให้ระเรื่อค่ะเพราะว่าผู้หญิงที่มีอายุเนี่ยก็จะตาเนี่ยค่อนข้างหมองคล้ำได้ง่ายนะคะเราต้องใช้แบบว่าสีโทนทองโทนน้ำตาลแล้วก็เป็นสีเนื้อแมทเป็นหลักนะคะจำไว้นะคะทุกคนค่ะสอนให้ฟรีแล้วนะคะเมื่อไหร่MadamPamคะจะจัดคลาสเรียนแต่งหน้าอีกคะสัตว์โควิดเขาบอกอยู่ให้กูโดนตำรวจจับใช่ไหมถ้ากูจัดเนี่ย <laughs> แล้วพอถามว่าจัดแล้วมาไหม ไม่เห็นมาสักคน <laughs> นะคะดังนั้นก็ต้องเข้าใจตรงกันนะคะมาม่าอยากเรียนแต่งหน้าไหมคะ
เอ๊ะค่ะ
อยากให้หนูแล้วถ้าหนูเปิดเนี่ยมาจะไปเรียนไหมคะ
ที่ไหนล่ะ
ไม่ไปค่ะ
ไม่ไปค่ะคะประตูน้ำค่ะ
ที่ไหนล่ะคะ อ๋อ
อ๋อ
ไม่ไปค่ะ
ไปไหมคะ
เวลาไหนล่ะคะ
เริ่มเยอะแล้ว <laughs> พักก่อนพักก่อนพักก่อนตอบคำถามหนูมาให้ได้นะคะ หนูจะถามว่าถ้าวันนี้ม้าเนี่ยสวยกว่าแม่เจ้าบ่าวจะมีปัญหากันไหมคะ
ไม่ค่ะ
<laughs> ได้ยินไหมคะไม่ค่ะไม่มีปัญหาค่ะแต่ที่ม้าเคลียร์ได้นะคะหลับตาค่ะก็ม้าจะบอกว่าก็มึงไม่จ้างเองอ่ะ
มาเคลียร์ได้ มาเคลียร์ได้
นะคะแม่เจ้าบ่าวนะคะจบนะคะตอนนี้เนี่ยทุกดราม่าปัญหาเคลียร์ได้นะคะ <laughs> ม้าบอกก็ไม่จ้างล่ะนี่เราแต่งเลยค่ะแล้วม้าก็กันซีนเก่งนะไม่ไปแต่งที่โรงแรมนะจ๊ะให้บ้านนู้นไปนอนที่โรงแรมแล้วไปแต่งกับช่างกองช่าง wedding <laughs> กูสวยอยู่คนเดียวทั้งงานนะคะ สู้ค่ะสู้ค่ะอะไรก็ได้นะคะเรื่องความสวยนี่มันยอมกันไม่ได้แล้วถามว่าใส่แมสเนี่ยไม่ได้กลัวม้าติดโรคอะไรจากMadamPamนะคะติดโรคความดันสวย <laughs> ม้าสนไหมคะโรคนี้โรคความดันสวย <laughs> ม้าก็ยิ้มอย่างเดียว แล้วม้าบอกมึงแต่งไป
มาฟังออกไหม
เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเราแต่งหน้าในรมิตตาให้ม้าเนี่ยฉ่ำวาวแล้วก็หวานมากถามม้าว่าม้าคะม้ารู้จักเพชราชวราชไหมคะรู้จักไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักค่ะ เกิดไม่ทัน <laughs> ปิดไฟนะคะม้าบอกเอาออกไปเลยก็ได้นะคะแต่เราไม่ใช่หมอศัลยกรรมเราก็เลยตัดสินใจว่าเขาใช้คอนซีลเลอร์สีเข้มค่ะป้ายไปค่ะเพื่อลดความคล้ำนะคะทาไปอย่างนี้ค่ะอีกนิดเดียวก็เข้ารูจมูกแล้วค่ะ <laughs> นะคะแต้มไปค่ะเราจัดการด้วยคอนซีลเลอร์สีเข้มนะคะหลายคนอาจจะมองว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ใช่สีอ่อนล่ะสีอ่อนมันจะทำให้แบบว่าลอยนะคะ เวลาปกปิดสิวปกปิดฝ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเสร็จปุ๊บพอถ่ายรูปมาเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นนะคะทุกคนขาดูที่มีไฝนะคะสรุปไม่ได้แต่งหน้านะคะแต่งไฝค่ะ <laughs> สวยมากอะค่ะม้าขาป๊าป๊าอยู่ข้างบนนะคะท่านผู้ชมขาขึ้นไปเนี่ยเราถามว่าม้าคะอาเฮียตื่นหรือยังคะ ม้าบอกยังไม่ตื่นพอเสร็จปุ๊บไปถึงปุ๊บขึ้นคล่อมเลยม้าขาขึ้นไปเฮียคะสวยไหมคะ เฮีย ม้าต้องร้องอย่างนี้นะคะ <laughs> มาขึ้นไปบนห้องปุ๊บเฮียคะ เฮียสวยไหมคะเฮีย มาต้องร้องอย่างนี้นะคะไหนลองทำสิคะ
<chuckles> ไม่กล้าค่ะ <chuckles>
<laughs> ไม่กล้าค่ะเฮียคะสวยไหมคะอะไรอย่างนี้ไงมาเก๋จะตายเฮียจะได้บอกว่า
ไอสิ่งที่เธอพูดเนี่ยใครๆก็ทำได้เหรอ
ฮะ ใครๆก็ทำได้
ใช่เหรอ
ซ้อม
เจ๊ปุ้ยครับ
ไม่เอา
ซ้อมเฮียคะสิเฮียคะ แล้วเสียงต้องกระเส่าด้วยนะเขาจะได้รู้สึกถึงอารมณ์ของเราว่าเราต้องการอะไรนะคะถ้าเกิดว่าพูดแค่ว่าเฮียคะจะไม่เกิดอารมณ์ทางเพศแต่พอร้องเฮียคะจะเกิดอารมณ์ทางเพศ
ไม่มี เดี๋ยวนั่นคนหรือม้า
เอาก็นี่ไงม้าไง <laughs> แต่งให้ม้ากูก็ต้องทำเสียงเหมือนม้าสิเฮียคะ
คนดูรออยู่นะครับ
ฮะ คนดูรออยู่ค่ะม้าคะ
อะไร นี่กล้องมาหาฉัน
ม้าคะ ร้องสิคะเฮียคะ ปุ้ยร้องสิเผื่อมีผัวจีน
ก็ไม่มีอ่ะไม่รู้จะร้องทำไม
เอาซ้อมก่อนซ้อมก่อนเอาเร็วเฮียคะ
อ่ะ ทำผมอยู่
ฮะ
ทำผมอยู่
กูบอกให้ทำเร็วทางงั้นรอบหน้าให้งานกายหมดเลยนะเอาเฮียคะเร็วเลยเฮียคะ เอาเร็ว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  เร็วนับ
เฮีย
โอ้หน้าเสียงสูงได้อยู่เอาใหม่สิไม่ได้ยิน
โอ๊ย
อีกที
ไม่เอา
เฮียคะ นี่
ดูดิ
เอาแบบสั้นๆไม่ต้องกระเส่ามากเอาใหม่ซิปุ้ยเร็วๆนับหนึ่งนับสองนะวันนี้ไม่จ่ายค่าตัว นะเฮียคะ ซ้อมซ้อมซ้อมเผื่อมีผัวจีนเอาเร็ว
เฮียคะ
ทำเป็นแอปน่าสงสาร
กลัวไม่ได้เงิน
ม้าเนี่ยเกิดที่เมืองจีนแต่อาเฮียเกิดอยู่ที่เมืองไทยพบรักกันได้ยังไงคะ
มาสวนเลยสิแล้วMadamPamล่ะ
น่ะอีปุ้ยกัดเลยค่ะบอกเนี่ยอยู่ลาดพร้าว101ดีๆไม่อยู่ หาผัวไกลไปถึงสวนสยาม
เออ
น่ะ นี่นั่งเรือมาเลยนะเนี่ยมานั่งเรือหรือนั่งเครื่องคะ
นั่งเครื่อง
นั่ง
อื
โอ้โห
ม
จะหนีตามก็ธรรมดาได้สักที่ไหนนั่งเครื่องค่ะไม่เอาค่ะนั่งเรือใบมาไม่เอาค่ะใครจ่ายค่าตั๋วคะ
<chuckles>
ตอนนั้นใครจ่ายค่าตั๋วเมาส์สิ
อืมนานแล้วอะจำไม่ได้ค่ะยังเล็กอยู่ค่ะ
ยังเด็กอยู่
ค่ะ
อ๋อมานี่คือแบบว่าไม่ได้มาเพื่อแต่งงาน
ไม่ใช่ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ได้มาเพื่อแต่งงาน
มา
ใช่ค่ะ
เพื่อมาอยู่นี่
อ๋อมาเพื่อมาอยู่นี่
ต้องเล็กมาเที่ยวค่ะ
อ๋อตอนแรกมาเที่ยวเที่ยวเสร็จได้ผัวเลย
<chuckles>
<laughs> ทุกคนคะนู่นพี่เขาบางคนก็ไปแสวงบุญเขาก็ได้กลับบ้านมาอันนี้มาเที่ยวเขาก็ได้มาอยู่นี่เลยนะคะไม่ต้องไปแสวงบุญแล้วค่ะมาเที่ยวก็ได้ค่ะไม่ต้องไปถึงสวนนงนุชค่ะ <laughs> เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเราแต่งให้ม้าเนี่ยพี่ป๊อกปิยธิดาเลยอ่ะโอ้ยเบลมากนะคะเอาปัดไฮไลท์นาเนียนิดนึงนะคะม้ารู้จักพี่เบนซ์พรชิตาไหมม้าบอกไม่รู้จัก รู้จักไหมคะ ไม่รู้จักนะคะเพราะม้าบอกว่าทั้งร้านเนี่ยดูแต่MadamPam <laughs> ม้าไม่ดูอะไรเลยนอกจากMadamPamนะคะเพราะเปิดเป็นอยู่ช่องเดียวนะคะคอมพิวเตอร์ที่เห็นนี้ก็คือดูแต่MadamPamนะคะพรฮับอะไรก็ไม่ได้เปิดดูเลยนะคะ
ไม่รู้จักแต่มาดามแพม เขาปิดแล้วได้ข่าวว่า
เขาปิดแล้วนะคะได้ข่าวว่าปิดแล้วหรือมึง search เปิดไม่เจอ <laughs> นะคะตอนนี้ม้าหน้าเงามากเลยค่ะสวยเป็นเจ้าสาวเลยอย่าม้าเดี๋ยวขึ้นไปบนห้องนะโดนปั้มแน่ ยิ้มดีใจ ดีใจโดนปั้มแน่
เดี๋ยวลงคลิปนะเดี๋ยวพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวไอเขา
ฮะ เดี๋ยวโดนปั้มอีกอาย
อายค่ะ
อายแหมลูกห้าแล้วนะยังอายนะจ๊ะอย่านะคะอย่านะคะอายเขาอายเขานะไม่เชื่อหรอกมา
มาน่ารัก มาน่ารัก
แหมน่ารักจะตาย <laughs> เอาละค่ะและเพิ่มความเด็กให้ม้านิดหนึ่งนะคะด้วยการใช้ hair shadow นะคะ1ชิ้น300 บาทค่ะแต้มไปที่หนังศีรษะค่ะซึ่งเราสามารถปกปิดได้ว่าเรามีลูกมาแล้ว5คนจากความกว้างของหน้าผากนะคะหน้า
เกี่ยวไหมคะมา
ผากแคบลงนะพอหน้าผากแคบลงม้าจะดูเป็นสาวพรหมจรรย์ทันทีค่ะม้าโอเคไหมคะ
โอเค
อยากเป็นสาวพรหมจรรย์ใช่ไหมคะ <laughs> ยิ้มอย่างเดียวนะคะแต้มไปเรื่อยๆค่ะไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะเยอะค่ะเยอะแล้วก็เยอะไปนะคะอย่าได้แคร์ค่ะ
เราเติมเต็มเลยค่ะ
เราเติมเต็มค่ะนะคะยิ่งกว่าเติมฟิลเลอร์นะคะถูถูถูหมุนหมุนไปอย่างนี้นะคะแล้วถ้าใครเนี่ยมีงอกอย่างเงี้ยอ่ะก็สามารถอำพรางได้เช่นเดียวกันพอหน้าผากแคบปุ๊บม้าดูเด็กเลยค่ะ
อันนี้
ดูเหมือนกับยังไม่เคยโดนชายใดได้แตะต้องและสัมผัสร่างกาย หวังจู่เสียนตอนสาวๆนี่ต้องยอมแพ้ นะ ดูเด็กมากค่ะม้าค่ะ hair shadow ค่ะที่แต้มหัวล้านนะคะ
อะไรล่ะ
ปิดผมบางแต้มหัวล้านจัดรูปทรงหน้าผากม้าให้ดูเล็กลงนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าหน้าผากกว้างเนี่ยเขาหมายถึงอะไรคะคนจีนอะ เขาฮีใหญ่ใช่ไหมคะ <laughs> ใช่ไหมคะม้า
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้นะคะคนไทยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหน้าผากกว้างเนี่ยแสดงว่าฮีใหญ่นะคะเราเลยทำให้หน้าผากเล็กๆจะได้ดูแบบว่าเป็นสาวพรหมจรรย์ฮีเล็ก มาเข้าใจไหมคะคำว่ายี เลียฟันนิดนึงตอนนี้มาเอาละค่ะและตอนนี้เนี่ยเราแต่งให้คุณแม่เนี่ยเป็นนางพญาเลยนางพญาธรรมดาไม่ได้นะคะเป็นนางพญางูขาวค่ะจากเรื่องโปเยโปโลเยนะคะขึ้นไปข้างบนก็เยเย่เลยนะคะ <laughs> พร้อมดูกระจกไหมคะม้า
อย่าบังแสงม้าอ่า
คะ คุณอะไรบางแสงเอาไม่ดูด้วยนะ
โอ้
สวยไหมคะ จำตัวเองได้ไหมตาโตไหมตาโตไหม
ตาโตค่ะ
ชอบไหมคะ
อืม
เนี่ย
ชอบไหมคะมา
ไปเปลี่ยนผ้าและเดี๋ยวมาดูกัน โอเคไหมคะ
มันเยอะไปเปล่าเนี่ย
ไม่เยอะมาไม่มีคำว่าเยอะสำหรับหนูมีแต่คำว่าพอดี
เหรอ เอาเหรอ
ถ่ายเวลาถ่ายรูปมาจะสวยมากเลยค่ะ
นะไปเปลี่ยนผ้าก่อนเปลี่ยนผ้าก่อนนะคะ เอาละค่ะและสำหรับวันนี้นะคะช่างผมปุ้ยก็ได้มาทำผมอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับมาม่าที่บอกว่าไม่มั่นใจบอกกลัวเยอะกว่าเจ้าสาวไม่ต้องกลัวเยอะค่ะสำหรับMadamPamไม่มีคำว่าเยอะมีแต่คำว่าพอดีนะคะนี่ขนาดนี้คือพอดีนะคะม้าขาไม่ได้อย่าได้แคร์ค่ะอย่าให้แม่เจ้าบ่าวสวยกว่าเรานะคะ
นี่ตั้งแต่แต่งมาเนี่ยยังไม่รู้ชื่อหมาม้าเลยนะ
ฮะ จำไม่ได้เหมือนกันเรียกแต่มาม่ามาม่าชื่ออะไรคะ
แรง
อ๋อเจเล้งนะคะเอาละค่ะตอนนั้นสีไม่น่าจะรวย <laughs> รวยแบบเจเล้งนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณม้ามากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวยมากเลย
อืมม้าดูเหมือนไฮโซเลยตอนนี้
ใช่
โอ้เขาก็ไฮโซกะ เอาละค่ะเนี่ยขอเติมให้หมาม้านิดนึงนะคะตรงที่โหนกแก้มนะคะจะได้ดูสวยแล้วก็ดูเด็กดูให้เป็นวัยเจริญพันธุ์นะคะ จะดูใสและดูสวยแบบวัยเจริญพันธุ์มาเข้าใจไหมคะ
เออ
วัยพร้อมมีผัวนะคะ <laughs> เติมไปเรื่อยๆ